3 สิ่งหลักขัดขวางความสำเร็จคุณ 1. Lack of persistence ขาดความภาคเพียร หรือการยอมแพ้ง่ายเกินไปเมื่อเผชิญกับอุปสรรคนะคะ 2. Fear of failure กลัวความล้มเหลว ซึ่งจะทำให้คุณพลาดโอกาสนะคะ โอกาสที่จะสำเร็จค่ะ 3. Negative self-talk การพูดเชิงลบกับตัวเองค่ะ ซึ่งจะลดความมั่นใจและก็แรงบันดาลใจของคุณนะคะ เราจะไม่พูดสิ่งลบๆกับตัวเองนะ ให้เราเปลี่ยนเป็น positive self-talk แทนค่ะ พูดเชิงบวกกับตัวเองนะคะทุกคน แล้วคุณจะสำเร็จได้ง่ายขึ้นค่ะ และวันนี้ถ้าคุณอยากจะสำเร็จบนโลกออนไลน์นะคะ คุณปรึกษาครูโซเฟียได้นะ ที่ Line @krusophia ครูโซเฟียมีคอร์สสอนการทำคลิปให้โปรนะคะ เมื่อคุณเรียนคอร์สนี้จบแล้วครูโซเฟียการันตีว่าคุณจะสามารถทำคลิปสั้นออกมาเองได้ด้วยตัวเองอย่างดีเลยค่ะ ใครสนใจอย่าลืมทักมาที่ Line แอดนะคะ ตามหน้าจอนี้เลย ไว้เจอกันในคอร์สค่ะ